สวัสดีค่ะเด็กๆ เจอกับคุณครูแก้มบุ๋มกันอีกแล้วนะคะ หน่วยนี้เรายังอยู่ในหน่วยของฝนจ๋า คลิปนี้เราจะไปเรียนรู้เกี่ยวกับอุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูฝน ประโยชน์และโทษของฝน และการดูแลตนเองในฤดูฝน ถ้าเด็กๆพร้อมแล้วไปดูกันเลยนะคะ อุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูฝน ร่ม เสื้อกันฝน รองเท้าบูท และอันสุดท้ายคือหมวก ประโยชน์และโทษของฝน เด็กๆรู้ประโยชน์ของฝนหรือเปล่าคะ ถ้าเด็กๆไม่รู้ เดี๋ยวคุณครูแก้มบุ๋มจะพาเด็กๆไปดูว่าหน้าฝนมีประโยชน์อย่างไร ฝนถ้าตกลงมาสามารถสร้างความชุ่มชื้นให้กับดิน และทำให้ต้นไม้และพืชต่างๆเจริญเติบโต ฝนยังช่วยในเรื่องของเกษตรกรรม ช่วยชาวนา ชาวสวน ให้มีน้ำใช้ในการเกษตรกรรมนะคะเด็กๆ ทำให้สัตว์น้ำมีที่อยู่อาศัย และยังช่วยสัตว์อื่นๆในการดื่มน้ำด้วยใช่ไหมคะเด็กๆ นอกจากนี้น้ำฝนยังมีประโยชน์อีกมากมาย อย่างเช่น รดน้ำต้นไม้ มีใครเคยรดน้ำต้นไม้บ้างเอ่ย เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ อาบน้ำ เด็กๆต้องหมั่นอาบน้ำกันด้วยนะคะเด็กๆ ล้างจาน มีใครเคยช่วยคุณพ่อคุณแม่ล้างจานบ้างคะ เก่งมากเลยนะคะเด็กๆ น้ำฝนยังเอาไว้ดื่มกินได้อีกใช่ไหมคะเด็กๆ เด็กๆจ๋า เด็กๆต้องดื่มน้ำกันเยอะๆนะคะ และซักผ้า เด็กๆจ๋า ใครเป็นคนซักผ้าให้เด็กๆคะ คุณพ่อคุณแม่ใช่ไหมคะ ถ้าเด็กๆช่วยคุณพ่อคุณแม่ซักผ้าได้เด็กๆต้องช่วยนะคะ เก่งมากเลยค่ะ ต่อไปเป็นโทษของการเกิดฝนนะคะเด็กๆ มีใครรู้บ้างเอ่ยว่าโทษของฝนมีอะไรบ้าง ติ๊กตอกติ๊กตอก มีใครทราบไหมคะ ถ้าเด็กๆไม่ทราบไม่เป็นไรนะคะ เดี๋ยวเราไปดูพร้อมๆกัน ในบางครั้งขณะที่ฝนตกก็อาจจะมีลมแรง ฟ้าร้อง หรือมีพายุ อาจทำให้บ้านเรือนเสียหายได้นะคะเด็กๆ ถ้าฝนตกมากๆ น้ำก็อาจจะท่วม ทำให้ข้าวของเสียหาย และบ้านเรือนเสียหายได้นะคะเด็กๆ ในขณะที่ฝนตกมากๆ เด็กๆไม่ควรออกไปตากฝนนะคะ ถ้าเด็กๆออกไปตากฝนก็อาจจะทำให้เด็กๆเป็นหวัด เจ็บคอ ปวดหัว และมีน้ำมูกได้นะคะเด็กๆ เด็กๆต้องดูแลรักษาสุขภาพตัวเองนะคะ บางครั้งเด็กๆก็อาจจะเจอกับสัตว์มีพิษใช่ไหมคะ สัตว์มีพิษก็จะมากับหน้าฝน อย่างเช่น งู ตะขาบ หรือยุง เด็กๆต้องระมัดระวังตัวกันด้วยนะคะ ต่อไปเป็นการดูแลตนเองในฤดูฝน ฤดูฝนเด็กๆไม่ควรออกไปตากฝน เวลาที่เด็กๆจะออกไปไหนเด็กๆควรใส่เสื้อกันฝน ใส่รองเท้าบูท และมีร่มกันฝนใช่ไหมคะเด็กๆ ในฤดูฝน เด็กๆควรใส่เสื้อผ้าให้หนาและมิดชิด ไม่ควรถอดเสื้อผ้านอน หรือถอดเสื้อผ้าอยู่บ้านนะคะเด็กๆ อาจจะทำให้เด็กๆเป็นหวัดได้นะคะ ในเวลากลางคืนที่เด็กๆกำลังนอน เด็กๆจะต้องนอนห่มผ้านะคะ ห้ามถีบผ้าห่มทิ้งนะคะเด็กๆ เพราะจะทำให้เด็กๆอาจเป็นปอดบวมได้นะคะ เป็นยังไงกันบ้างคะเด็กๆ เด็กๆทราบหรือยังเอ่ยว่าอุปกรณ์ในฤดูฝน ประโยชน์และโทษของฝน และการดูแลตนเองในฤดูฝน มีอะไรบ้าง ทราบหรือยังเอ่ย ทราบแล้วใช่ไหมคะเด็กๆ เก่งมากเลยนะคะ ช่วงนี้สถานการณ์โควิดยังไม่ดีขึ้นเลย เด็กๆอย่าลืมใส่แมส พกเจลล้างมือ แล้วก็ล้างมือบ่อยๆนะคะ วันนี้คุณครูแก้มบุ๋มมีการบ้านมาฝากเด็กๆกันด้วยนะคะ ให้เด็กๆวาดรูปอุปกรณ์ที่ใช้ในฤดูฝน และระบายสีให้สวยงาม เด็กๆจะวาดกี่อย่างก็ได้นะคะถ้าเด็กๆวาดแล้ว ระบายสีแล้ว อย่าลืมถ่ายรูปส่งมาให้คุณครูแก้มบุ๋มดูด้วยนะคะ สำหรับวันนี้ สวัสดีค่ะ